สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องนันพามาชม ดอกชบานะคะ อยู่ในโครงการของเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ ประทับใจค่ะ ดอกเต็มมากเลยก็สีขาว โอ้โห เพื่อนเห็นไหมคะ นันเพิ่งเคยเห็นดอกชบามีสีขาวด้วย แล้วก็มีสีชมพูแซมขึ้นมา เนี่ยค่ะ มันอยู่ในกิ่ง กิ่งเดียวกันนะ ทำไมมีสีชมพูด้วยก็ไม่รู้ ชบาสีขาวค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ ด้านหลังนี่คือตึกอาคารของเขื่อนเจ้าพระยานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ เป็นดอกชบา ได้ยินเสียงรถผ่านวิ่งผ่านไหมคะ ดอกสีขาว เกสรออกมาเป็นเหมือนสีส้มๆ เกสรตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตัวเล็กสีส้มๆน่าจะเป็นเกสรตัวเมียค่ะ สีส้มๆอยู่ในดอกนะคะ เสียงนกร้อง แสดงว่าดอกชบานี่มีจากสีชมพู สีแดง แล้วก็สีขาว เห็นไหม ไหวๆๆอะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ นำเสนอ นำเสนอ โอ้ย ลมพัดไหวๆ ด้านบนก็เต็มเลยค่ะ ดอกดกมากเลย เพื่อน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 ๆเคยเห็นไหมคะ สีขาวนะคะ ดอกชบาสีขาวค่ะ แต่นั้นเห็นมีสีชมพู อยู่ในกกเดียวกันนะคะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นสีชมพูกับสีขาว แซมขึ้นมาค่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณมากมายค่ะ รักๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย